สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซีย วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปรับ Lock Screen ตัว Windows 11 นะครับสำหรับใครที่พักหน้าจอกด Windows L แล้วอยากให้ขึ้นรูปสวยๆ หรือรูปที่เราต้องการเราสามารถทำได้ดังนี้ก็กดไปที่ปุ่ม Start แล้วก็ไปที่เมนู Setting เราก็เลือกไปที่ Personalize นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าปุ่ม Lock Screen นะครับ Lock Screen ตรงนี้ Personalize Your Lock Screen มันจะมีทั้งหมดสาม Option สาม Option ก็ถ้าเป็น Windows Spotlight ก็คือเป็นตัวที่ Microsoft เขาทำการเลือกรูปให้เรานะครับ จะมีแต่รูปสวยๆ ในส่วนของ Picture เราอาจจะ browse นะครับ ในส่วนของ Picture ที่เป็นเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ หรือจะเป็นรูปแฟนรูปกิ๊กก็แล้วแต่เราสามารถ browse รูป photo ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น slideshow เราก็สามารถเลือก option ได้ว่าให้เราทำการ browse ที่โฟลเดอร์ ในโฟลเดอร์ก็จะมีหลายรูปนะครับ แล้วก็สมมติว่ามีร้อยรูปมันก็จะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมชอบในส่วนของ Windows Spotlight มันก็จะขึ้นเปลี่ยนตรงนี้ มันก็ Microsoft เขาก็จะเปลี่ยนไปให้เรื่อยๆนะครับสำหรับ Background ของตัว Windows 11 นะครับ ก็มันเป็นฟีเจอร์ที่นะครับมีมาตั้งแต่ Windows 10 นะครับ ในส่วนนี้ก็เพื่อนๆสามารถมาทำการปรับได้ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับใครที่อยากจะปรับ Desktop นะครับ หน้า Desktop ของเราตรงเนี้ยนะครับ จริงๆ Microsoft เองเขาก็มีหน้าของ Background เหมือนกัน เราสามารถทำการปรับได้ ก็ Option ก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ที่ผมอธิบายว่าทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการ Option แบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำการปรับกันดูว่าต้องการอยากได้ Background แบบไหนนะครับ ในส่วนของหน้า Background แล้วก็ Lock Screen นะครับ Lock Screen ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ โทษทีครับ มันหลุดมา เดี๋ยวผมใส่ password ก่อน อ่า นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของการปรับ Lock Screen ตัว Windows 11 นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ วิดีโอนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ